เนี่ยจะไปขายทุเรียนกัน
เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมทีวีอาการนี่นะครับเป็นเส้นเดียวกลางจอแนวนอนนะเพื่อนๆนี่
มุมนี้ก็เหมือนไฮโซเมนี่นะ
เสียงปกตินะครับเพื่อนๆได้ยินอยู่นะเสียงปกติมาดูกันนะครับว่าอะไรเสียเป็นทีวีจอแก้วนะครับ ตอนนี้เรารื้อเครื่องออกมาแล้วนะครับอันนี้คือเครื่องนะครับเพื่อนๆอาการแบบนี้ เวอร์เสียนะครับเราจะมาแยกอาการเสียอ้าวแยกทำไมไหนบอกว่าเวอร์เสียก็เวอร์เสียนะครับเราจะแยกระหว่าง อะไรเสียหรือว่ามันหลวมมีวิธีมาดูกันครับเพื่อนๆวิธีก็คือเปิดเครื่องให้เห็นแสงให้เห็นเส้นเดียวกลางจอแล้วมาขยับอย่างนี้นะเพื่อนๆนะขยับบอร์ดดูแล้วไปดูข้างหน้าถ้ามันติดขึ้นมาขยายเต็มจอขึ้นมาเป็นบางครั้ง หรือหนีบลงเป็นเส้นเดียวกลางจอก็แสดงว่ามันหลวม ตัวนี้เราทำแล้วนะครับเพื่อนๆนี่พอเราขยับเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเต็มขึ้นมาเลย เราจะมาดูกันว่าหลวมอยู่จุดไหนนะเพื่อนๆนะ จุดที่มันหลวมเดี๋ยวจะพามาดู มาดูด้านหลังอีกทีนะเพื่อนๆอันนี้ตะแคงบอร์ดขึ้นถึงแม้ว่ามันจะ ภาพจอมันจะกางขึ้นมาปกติแล้วเราก็ต้องทำการซ่อมเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นอีก ต้องหาจุดบกพร่องจุดที่เสียให้ได้จุดที่หลวมนะเพื่อนๆอาการนี้หลวมเพราะว่าเราไปขยับบอร์ดอย่างนี้ มันคืนมาได้หลวมหลวมน้อยหลวมมากก็มาดูจุดไหนหลวมน่าจะเป็นจุดไหน นี่เราต้องมาดูก่อนนะเพื่อนว่าภาคเวอร์มันอยู่ตรงไหนภาคเวอร์นะเราซ่อมประจำเราก็รู้คนที่ไม่ค่อยซ่อมก็จะไม่รู้ พอเราเลือกมาเรารู้เลยว่าตัวนี้เป็น IC เวอร์นะเพื่อนๆนะ ภาคขยายแนวถี่ทางแนวตั้งแต่แสดงถ้ามันเสียแสดงอาการทางแนวนอนให้เห็น นี่ขยายให้ดูนะเพื่อนๆนี่นะ นี่เห็นไหมเพื่อนเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมนี่จุดบกพร่องเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สามารถมองผ่านกล้องรู้เลยว่ามันเป็นร้าวๆใช่ไหมเพื่อนๆเนี่ย นี่ จุดนี้ร้าวเนี่ย บัดกีแล้ว ประกอบได้เลยแล้วถ้าส่วนอื่นถ้ามันมีปัญหา เราก็ต้องย้ำบอร์ดให้ลูกค้าด้วยนะเพื่อนๆนะ ส่วนไหนที่ว่ามองแล้วว่ามันจะหลวมจะเสียในอนาคตจะหลวมโดนความร้อนโดนอะไรแล้วมันก็เกิดการหลวมแล้วก็บัดกีให้ด้วย เราไม่ต้องพิสูจน์อะไรกันมากเพราะว่าเครื่องรุ่นนี้ทำประจำ IC ตัวนี้น่าจะเป็น LA 78045หรืออะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆเบอร์อะไรก็ช่างมันหลวมเราไม่ได้เปลี่ยนเราไม่ต้องลงรายละเอียดนะ เราแค่จะย้ำบอร์ดเราไม่ได้เปลี่ยน โอเคจัดเลยเพื่อนๆ จัดเลยครับเพื่อนๆ ย้ำก็จุดหลวมนี่นะเพื่อนๆนะ ย้ำทั้งเจ็ดขาเลยนะ ไม่ใช่ว่าย้ำแต่จุดที่เรามองเห็นว่ามันหลวมย้ำเจ็ดขาเลยอาการประจำนะครับเพื่อนๆอาการแบบนี้เราก็เจออยู่ประจำ เครื่องหลวมมาถ้าไม่หลวมก็คือเสียนั่นแหละถ้าอาการแบบนี้มันไม่มีตัวอื่นส่วนใหญ่ก็เปลี่ยน IC เวอร์จบ TDA 78045 ไอ้ LA โอ้ขอโทษนะเพื่อนๆนะไม่ได้ซ่อมนานนะ แล้วก็เราจะมาย้ำจุดไฟแบก LA 78045ย้ำไฟแบกสักหน่อยรู้สึก น่าจะหลวมๆนะแล้วก็เราจะประกอบมาทดสอบไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะย้ำทุกขาเลย
ติดใจและคาใจการทำงานของคุณตำรวจมาก
แล้ว มาดูกันนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมครับแม่ค้าคนนี้บอกว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งฮะอ้างว่า
แล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่ามันจบไม่จบ
เอาเงินค่าแชร์มาเลยค่ะอะไรเงินค่าแชร์อะไรผู้ชายคนนั้นฮะคว้ามีดดาบออกมายาวประมาณสัก 2 ไม้บรรทัดและจะฟันใส่แม่ค้า
ไอ้เว็บๆไม่เกี่ยวนะครับเพื่อนๆเว็บๆไม่เกี่ยว ความเร็วของภาพมันไม่ทันกันกับกล้องประมาณนี้แหละ ทีวีจอแก้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละ เราจะรู้ว่ามันจบไม่จบเราก็ต้อง
ผัวเห็นเมียจะโดนฟันผัวเลยเข้ามาช่วยรับปรากฏว่าโดนฟันไปหู
กระแทกกระแทกอย่างเงี้ย แรงๆอย่างเงี้ยเคาะเคาะเคาะ
ลูกเห็นพ่อถูกทำร้ายลูกเลยเข้ามาช่วยห้ามโดนฟันไปอีกดูนาทีเกิดเหตุครับ
แล้วก็ขยับบอร์ดข้างหลังเนี่ย นี่ขยับบอร์ดแล้วไม่เป็นก็ถือว่าโอเคจบแล้วเพื่อนนะปิดงาน